เออโพดพ่อมันนี่โพดพ่อพี่น้องเอ้ย รถจากลาวล่อข้ามกลับไทย ตายย้อนแสงมืดได้ยังหน่อย ประมาณ กิโลหนึ่งหมดแล้วครับฮอดหน้าด่าน ติดไปเรื่อยพูน ทางนี้ก็เป็นฝั่งลาวครับ มื้อนี้มาแล่นมันครับ มาครับ สามเจ็ดศูนย์ยูดีสามเจ็ดศูนย์คันนี้ครับ มาครับแทนเพิ่นอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย้อนแสงมืดได้จังหน่อย โอ้นโอ้ มันจะได้ตกค้างซะบ่จักมื้อนี้จะได้เมื่อยอยู่บ่เนี่ย คันใดน้าจวดเลยโอ้ หอนได้ใช่ปะ ดังปูปูไปแล้ว ยินได้แว่วว่าลานมันข้างบนเอ้ยบนลานมัน ลานจอดข้างบนมันเต็มอะครับ จอดรอตรวจสินค้ารอตรวจเอกสารมันเต็ม รถไม่มองเขาจอดก็เลย ติดกันอยู่เนี่ยแหละครับ คันที่เพิ่นไปจะไปแนวไหนบ่ฮู้คือกันครับ บ่อยากเสี่ยงไปเดี๋ยวมันไปแทรกเขา โอ้ เปิดมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ฟังทางลาวน่าจะฮอดพุ่นละเกือบฮอดด่านเก็บเงินบ่จากคันติดอยู่แนวนี่ เกินกิโลนึงแล้วครับรถจอดติดกันที่แนวนี่ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอาภาพบรรยากาศ ชายแดนฝั่งไทยลาวมาฝากครับที่ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ ตืด